มานะลูก
มันมีแบบระยะใกล้ชิดด้วยนะ
ดูผีไปดูผี
ตอนนี้ สี่ทุ่มครึ่ง แล้วนะ มันขึ้นไหวเหรอคันเนี้ย
มันจะมาไหมอ่ะ
ลายภูเขา
เฮ้ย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 ตกน้ำไม่เอานะเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอาตกน้ำเหมือนกัน
รัดเข็มขัดด้วย ฮัลโหลผิดทางหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้คือลายเสียง
มันมองจากข้างล่างได้ด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จะรอดไหมเนาะ
เฮ้ยรถพัง
ไม่มีกล่องซ่อมนะ
อืมใช่ไม่มีกล่องซ่อมนะ
ไม่เจอแล้วมั้งเนี่ย
ทันแล้วมั้ง
ทานอยู่ข้างหน้าแล้ว
สี่ทุ่ม50ตอนนี้
ไม่เคยเห็นผีเปล่า
หนูดูบ่อยแล้ว
มันใช่ทางนี้หรอไม่ใช่ทางนี้นี่
เราต้องลงตรงนี้ครับ
ไม่งั้นผีมันหนี
นี่ไงมาแล้วผีมาแล้ว
เฮ้ยได้ยินเสียงด้วยทุกคนลองฟังดีๆดิมันมีเสียงโหยหวน
เฮ้ยจริงด้วยพี่เคยมาดูแล้วพี่ตื่นเต้นเลยวะนะ ตอนที่พี่ดูอ่ะพี่ดูระยะใกล้เลยแหละ ไม่ใกล้แบบไม่ใกล้มากอ่ะไม่ใกล้มากไม่ใกล้มาก
ถ้าระยะใกล้มันจะไม่มีเสียง
อยากดูระยะใกล้อ่ะใกล้ๆมันลอยได้ด้วยอ่ะ แต่จริงตรงเนี้ยมันมี
บนจับ
อุ้ยเสียงใครตดอ่ะ
เสียงชัดอยู่นะ
กลัวว่ะ
เฮ้ยได้กลิ่นอะไรไม่รู้ด้วยผีเนี่ย
กินปากบอสเปล่า
กลิ่นเยี่ยวแตกหรือเปล่า
<laughs>
<laughs>
ยอมยอมโดนลุมไปกล้วยไอ้เวร
โอ้ครับ
ใช่ใช่ใช่
จับปงปง
ใช่เขาเติมกัน
กลัว เฮ้ยเยี่ยวแตกได้ของอ่ะดูผีไปด้วยเปิดไปด้วยดูจากทรง
ดูผีไง <laughs>
โอ้โหใครเขาเติมกัน
ถ้าอยู่ใกล้ๆ
กลัวใช่เสพข่าวเยอะเอาจริงนัดอ่ะ นัดอ่านข่าวเยอะจนนัดนอนไม่หลับอ่ะทุกคนมันแบบสะเทือนใจอ่ะมันหดหู่อะ อย่า ใช่จนแบบกลัวจนแบบไอ้นี่เลยอะ ฉันมันคืออะไร
พี่เล่นไปไหนมา
พี่เลมหนี เอาแล้วรถหายไปไหนอะ
นึกว่าโดนผีกระชาก
รถหาย
นี่ไงรถอยู่นี่ไง
เลมไม่เห็นรถเอาเห็นแล้ว อะไรวะเนี่ย
อ๋อพี่เนี่ยปวดฉี่แน่เลยพี่เนี่ยแบบไปฉี่
มันมีเสียงกรี๊ดด้วยนะตรงเนี้ยแต่ข้างบนไม่มีเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเสียก็ต้องอยู่ตรงนี้แต่ตัวผีอยู่ข้างบนเอามันไปแล้วอ่ะ
เออคือบางทีอะไม่ได้อยากเข้าไปอ่านนะเว้ยเหมือนพอแบบเปิด TikTok แม่งก็มีแต่ข่าวอันเนี้ย
ค่ะก็
ใช่แล้วมันก็โดนฆ่าตายข้างบนเหรอตกเขา ไม่แต่บอสอ่ะไอ้เพี้ยวอ่ะ
ผีน่าตัว
บอสอย่าฆ่าตัวตาย
เขาตีกันเสร็จโอ้นครบาลอย่างคนอีกอะ
มันเดินเองอะเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่อยู่ๆมันเดินเอง อันนี้กวนตีนแต่แล้ว หึ เฮ้ย เจโดนเสือ
ฮะ
พี่เจ
ไหนอะ เอาน้องไปไหนอะ
เจเจเจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีคนตุย มีคนโดนสกัด เยี่ยวตายแล้วเยี่ยวตุย
ไป
แล้วรถเราจะพังด้วยอ่ะ
ตายอยู่ตรงไหนอ่ะ
นั่นน่ะข้างหน้าตรงพุ่มไม้อ่ะเฮ้ยมันมาอีกแล้ว
ฉัน
เฮ้ยทำมันได้ไหมทำมันเหยียบมาเลยเหยียบมาเลยเฮ้ย
เหยียบฆ่ามันฆ่ามันเหยียบมันเหยียบมันเหยียบมันอ่ะ
มันจับปงปง
เออเหยียบมาเลยเหยียบมาเลยเหยียบมาเลย
ฉันดีฉันดีอ้าว อ้าว เหมือนหนังอินเดียไงก็ไม่รู้
มันกระโดดกัดเราได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
สวยมันตุยแล้วมันตุยยังมันตุยยัง เฮ้ยมันยังไม่ตาย
มันยัง มันจะโดด
มันเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย
มันกระโดดสองขา
เฮ้ย
มาดิเสือ 1-1 เปล่า1-1เปล่า
มัน จะขึ้น
ต้องทำไงกับมันน่ะ หมอระวังครับหมอมีเสือ
มันจับ
คนว่าใครทุกคนจะใช่พี่เอ็กเปล่า หมอเสือหมอระวัง
หมอมีเสือครับหมอ ระวัง
เอ้ยอย่าไปโดนใบพัดอย่าไปโดนใบพัด
แก้แค้นมันแก้แค้นมันเสือตัวเดิมเลย
ฆ่ามัน
แก้แค้นมันเร็ว
มีปืนมายิงใส่มัน
พี่โคเหรอ
เฮ้ยมันไม่ตาย
มันจับปงปง
อุ้ย
ไม่ตายแต่รถจะพังแล้วเนี่ย
อุ้ย
ฆ่ามันพี่บอกว่าฆ่ามัน
เมื่อกี้มันกัดข้างบนเนี่ยมันเอ้ย
เฮ้ยระวังระวังระวังมันกัดเจ็บนะ
มันจะโดดกันดู
เมื่อกี้เพิ่งโดนกัดตอนอยู่ข้างบนมารอบนึงเนี่ย
เฮ้ยมีคนโดนไล่ มีคนโดนไล่มีคนโดนกัดแล้ว
มันตายยัง
ตุยเลย
คุณหมอคุณหมออย่าเพิ่งนะคุณหมอตายนะหมอตายหมอ
หมอ ระวังหมอ
ผมบอกแล้วว่าตายเมื่อกี้เพิ่งโดนมา
เราฆ่ามันได้ไหมเนี่ย
ฆ่าไม่ได้
เราทำไงอะ
น่าจะบนกาชานะในทวิตคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้โดนข้างบนนั่นน่ะแล้วมันลงมาข้างล่าง
เราจะทำไงกันดีอะ พี่ปกป้อง มี ABG ไหม
อ๋อเขาบนกาชา
ไม่มีอะสิ
จุ๊บคุณหมอได้เปล่า
มันไม่สนใจแล้วมั้ง
มันสนใจมันกำลังจะเข้ามากัด
มันช้าอยู่
มาแล้ว
แล้วลงรถมาทำมะเขืออะไรอ่ะ เรียกหมอเลยเรียกหมอ
หมอเรียกหมอ
แต่ห้องมันหมดแล้วอ่ะ
แล้วลงกันไปทำไมหนูไม่เข้าใจอ่ะ
ลงมาช่วย
มันก้อนหมดอ่ะมันไม่ตายอ่ะ
แล้วชนเท่าไหร่มันก็ไม่ตายอ่ะ ต้องหาตำรวจปะ แล้วรถมันจะพังแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ยมันจะกระโดดกัด
เนี่ยมันขึ้นมาเองอ่ะพี่เลม
อะไรขึ้นมา
อุ้ยระวังกล้วยกล้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองโพสต์ทวิตได้ไหม มันจับปงปง คุณหมอระวังเสือครับ มีเสือนะครับ
สกัดไว้ให้อ่ะ
หมอระวังตุยนะมันมีเสือมาอยู่อ่ะ
กล้วยระวังกล้วย
มันมาได้ยังไงอ่ะคุณ
มันมาเองครับ
ไม่รู้อ่ะ เราลองฮึบแล้วซ่อมรถไหม
มันไปหาหมอ
ไอจูไอจูไอจู
แต่พี่แดมน่าจะลงรถไม่ได้แน่เลยอ่ะ
ไอจู
ไปหาหมอแล้ว
ผมรู้แล้วครับตรงนี้เคสอะไรมีเสือหลุดครับแถวเนี้ย
เสือขอเหอะ เสือ เสือไปที่อื่นได้ไหม เออชิวได้ไหม ทาสก็ทำอะไรไม่ได้เลยลงไปตายแบบ โอ้โห ไม่ตายสักทีอ่ะ
ฆ่ามัน
เราถอยรถไปข้างหลังอีกนิดได้ไหมเราจะได้ซ่อมรถได้ไปแอบในพุ่มอะไรเงี้ย
คุณหมอเอาเลยเดี๋ยวหนูเหยียบมันไว้ให้
อย่าเพิ่งขึ้นนะเดี๋ยวให้พี่ขึ้นก่อนนะถ้าพี่เสร็จแล้วอ่ะ
นะครับ
มา
มีศพข้างล่างด้วยอะครับคุณหมอ
เราจะห่อศพแล้วค่อยไปไหมอะ
หมออุ้มได้ไหมอะ
หมออุ้มศพได้ไหมมีศพข้างล่างเนี้ยจะเอ๋อแล้วมั้งเนี่ย
อุ้มได้อุ้มได้ เหยียบไว้
เอ้าเขาอยู่ไหนแล้วอ่ะอ๋อชุดแดง
นู่นข้างบนนะครับข้างบนแล้ว
เดี๋ยวผมชุบคุณสองคนไงคุณจะรอดใช่ไหม
แล้วตายโอ้โหไอ้โง่
เอามันตายได้ไงอะ
หึ
มาขึ้นรถมาขึ้นรถมาอย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวเผื่อมีตัวอื่น
หืม
เหยียบไว้นะเหยียบไว้นะ
มาอีก
ไปแล้ว
ไม่ต้องชุบ
<laughs> อุ้มไปเลย
กดฮิวตัวเองก็ตื่นไม่ได้นะ ตื่นมาก็อยู่บนอากาศอ่ะ
เสือมันดึงได้ด้วยอ่ะเสือมันดึงผมไปด้วยอ่ะ
ไอจูน้องว่าเขาลงไม่ได้จริงๆเหรอ
หืม
ว่าเสือมันลงไม่ได้จริงๆเหรอ
เขาคงไม่ทำ
สักพักหลุดมากินหมด
<laughs> ไอจู
หนีค่าหมอหนีค่าหมอหมอไม่รู้เราไม่ต้องจ่ายค่าหมอ
ให้คนสุดท้ายให้คนสุดท้ายจ่าย
ไม่ไอ้กล้วย
สุดท้ายใครวะ
กล้วย
กล้วยเหรอ
กล้วยอะ
อุ้ย
สงสารไอ้กล้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กล้วยกล้วยไทยใครที่อยู่ดีเจีย
ไอ้กล้วยยืนอยู่ไอ้กล้วยอยู่
ไม่เป็นไรช่วงนี้กล้วยรวยอยู่
เอาแล้วน้องไป
ต้องปล่อยเขาลงมาปะ
น้องไปไอ้นี่
เดี๋ยวเอาเขาลงมาได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเสือมา
เฮ้ย
เฮ้ยมาไงวะ
ตกใจ
เสือ
ตกใจ ขึ้นรถขึ้นรถ เฮ้ย
ไปแล้วน้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมด
แล้วเสือมาไงอะ
ไปก่อนได้ไหมจะเติมน้ำมัน
แล้วมันมาอะไรขนาดนี้
พี่ชายพี่ชายตรงนู้นช่วยด้วยครับ
ชิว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 
ไปนะ
เติมน้ำมัน
เสือมาไงอะ
ไปเถอะไป
ชิวชิวชิว
ไปลูกไปไปไกลๆลูกไป
บอกว่ามีปืนปะ
ชิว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 
พี่เลมมีไงพี่เลมมีปืนอ่ะ เนี่ยเติมได้แล้วเติมได้แล้ว ขึ้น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 
ผมมีตังค์แล้วผมมีตังค์แล้ว ลงรถนะหนึ่งสองสาม
มันเอาจริงอ่ะ
เฮ้ยแล้วใครมาอีกก็ไม่รู้เนี่ย
ลุงเลี้ยงเสือปะเนี่ยหรืออะไรอ่ะ
เอ้าแล้วลูกเติมน้ำมันให้ด้วยแต่เห็น
ลุง
ลุงเลี้ยงเสือ
ลุงครับ
น้ำมันนี้เติมน้ำมันนี้
เติมอยู่เติมอยู่ผมเติมอยู่แล้วลุงก็เติมแล้วผมก็เติม
เร็วเร็ว
เติมแล้วเหรอ
พี่ชายระวังเสือครับ
เด็กปั๊มที่นี่ก็ดูแก่เหมือนกันนะ
เติมยัง
ผมเติมอยู่ครับผมเติมอยู่
เฮ้ย พี่สาวระวังเสือครับระวังเสือระวังเสือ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 
มันไม่กัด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 
เหรอ
ทำไมมันกัดเราอะ
เสือเขาเริ่มเชื่อง
เรื่องเชื่องคืออะไรอะ
เริ่มเชื่อง
บอสบอสลงไปหาเสือดิมันจะกัดปะ
เฮ้ยเอ้า
เสร็จยังเสร็จยัง
เต็มถัง ขึ้นแบบตึ๊บตับ
เร็ว
เต็มถังแล้วเต็มถังแล้ว
มาเร็วเจ๊
หนึ่งสองสามขึ้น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 
ปกป้องขึ้นอีกฝั่งปกป้อง
เพื่อน เจอกันเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยกูตายกูตาย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายจริงตายจริงตายจริง
เออ
ตายจริง
เจอกันเจอกันเพื่อน
ต้องขึ้นอีกฝั่งต้องขึ้นอีกฝั่ง
ขึ้นอีกฝั่งนึง
โอเค
ไป
โอ้ย เฮ้ยมันวิ่งตาม
แม่งมีคุณลุงเติมน้ำมันด้วยประเด็นนะ คนเลี้ยงเสือมาเติมน้ำมันได้ด้วย
พนักงานปั๊มเว้ย ซกมกซะไม่มี โอ้มันตามเลยอะมายันนี่เลยอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราไปไหนอะ
นั่นแหละสิ
จะบอกกล้วย
ต้องไปหากิจการอะแต่พาไปดูกิจการ
ที่ไหน
กิจการอะไรหรอ
โลกโพแร่
ตรงไหนเดี๋ยวไปบอกกล้วยก่อน
อุ้ย
โอ้โหโห
เขาไม่เห็นกันเหรอวะ
แล้วเรารอดมาได้ไง
โอ้โห
โอ้
วะเนี่ย
โห
โอ้โห
แล้วเรารอดมาได้ไง
เขาไม่เอาทรงเลย
เราโพแรกอยู่ตรงไหนอะบอส
อยู่ในเมือง เจเจอาวุธบวกอะไรนะ
บอกสาม ถามกล้วยอะไรแต่ข้าหมอ กล้วยใครแจกข้าวหมออะ ใครแจกข้าวหมอ มีรถไหมน่ะ มีรถไหม มีรถไหม เมื่อกี้เจอเสืออีกตัวหนึ่งแล้วระวังนะ ไม่มีกล่องส้มเหมือนกันอ๋อเจอเสือด้วย ไม่รู้มันอยู่ตรงปั๊มน้ำมันเลยกล้วย น่ากลัวมันไล่กัดด้วยกว่าจะเติมน้ำมันได้เดี๋ยวส่งโลให้อีกทีหนึ่งนะ โอเค วันนี้เราจะเจอเสือกันอีกไหมอ่ะ
อาจจะมีสิทธิ์
ไม่แน่
เดี๋ยวเราก็ลากเสือเข้าคนที่โพแรกแล้วเราก็ค่อยปล้น
เฮ้ย วันนี้มันอาถรรพ์อะไรเนี่ยเสือหลุดเหรอ
วันเสือแห่งชาติ
ดุจัง
โอ้เขาได้ชุดตีกันลืมล่ำเลยอะ
บอสขับดีๆทำไมต้องใส่ไม้ใส่มา
พวงมาลัยมันไม่นิ่ง เหมือนเรามาผิดยุคยังไงไม่รู้เลยอะ ดูขับกันแต่ละคันอะ
เหมือนในแบบซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย ข้ามยุคมา
บ๊ายบายพี่ปกป้อง
คืออะไรอ่ะ
อุ้ยเสือมาเสือมาเสือมาเสือเสือเสือ
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ย
หลบ
กูตัวขา
เฮ้ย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 
แล้วกูตัวขากูโดนฟีด
เดี๋ยวชนให้ชนให้ชนให้
แล้วกูโดนขาตัวขา
อุ้ยมันหลบมันหลบมันหลบ
เฮ้ยไม่นะ ไม่มันกัด
กูโดนบูกา
เฮ้ยเฮ้ยมัน
เฮ้ยแล้วมันเอาเสือมันเอาไป
ไป
เสือมันเอา
ไปแล้ว
มันข้ามไป เสือเฮ้ยเสือมันข้ามไปด้วยอ่ะ
จะติดหมา
เสือตายไหม
มันขู่มันขู่มันขู่
เสือ
เสือเอาไอ้เสือมีค่าไปได้ด้วยอ่ะ เสือจ๋า
ฆ่ามัน
อุ้ยเสือจ๋า เฮ้ยเสืออุ้ยรถก็ช้า เอาหาย
ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ว
เอานู่น
นู่นนู่นนู่น
เสือจุกได้ด้วยอ่ะ
รถมึงวิ่งเสือไม่ได้เหรอวะเนี่ยเอ้ย
เสือจุก เฮ้ยเสือจุก
เสือวิ่งไปรถมึงเนี่ย
ดูดิ โคตรเกลียด
เสือจุก
เดี๋ยวก็ขับดีๆดิ
ดูดิมึงดูเสือจุกกับสมรรถภาพรถสิ เสือเพื่อนผมคืนมาเสือ เสือคะ เสือ เฮ้ยเสือจุกเก่งจังอ่ะ เดี๋ยวเล่งก่อนเล่งก่อนเนี่ยหลบมุมมันหลบมุมดู
คุยกับเสือแล้วตกลงกับเขา ว่าถ้าปล่อยจะถวายกาชาให้
เออ ต้องการอะไรครับ คุณเสือต้องการอะไรครับเราสามารถคุยกันโดยดีได้นะ
พันลูก
ว่ามึงโดนเสือจุกทั้งวันอ่ะ
อุ้ยเกี่ยว โอ้ย ดูมีแอบมองเนี่ยเสือแอบมองเฮ้ย
สนมากเลย
มับเข้าให้
ใครยิงเอาพี่เล็มๆยิง
ยิงโดนแล้วแต่มันไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะมัน god mode ปะเนี่ยไอเสือ โอ้ยโอ้ย
เจอก็หมด
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้ว โอ้มันหายไปแล้ว
เอาหาย
เสือ
เสือครับกุ๊ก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 
เมียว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 
เดี๋ยวเรียกกันแต่ละอย่างไม่เหมือนเรียกเสือเลยสักคน
เมียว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 
ปวดหัว นู่นไงนู่นไงนู่นไงมันแอบอยู่ข้างหลัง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 มันไปนู่นแล้ว
เฮ้ยหาย ไหน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยมันขึ้นไม่ได้รถขึ้นไม่ได้
เฮ้ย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 
รถขึ้นไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องไปตั้งหลัก
เดี๋ยว เดี๋ยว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  มันไปไหนอีกแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่รถขึ้นไม่ไหว
ตั้งหลักดีๆฮึบฮึบสู้รถสู้ฮึบ ไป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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สภาพ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรต้องเข้าใจรถยังไม่จูนอย่างเงี้ยแหละปกติ
เอาไป
ใช่ใช่ใช่
เบิ้ลก่อนเบิ้ลก่อน อืม อืม ขึ้น
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักดีๆก่อน
โอ้ย
ตายแล้วแหละไม่ต้องสืบละเยี่ยวน่าจะตายไปแล้วแหละ
บอสเรายังมีชีวิตอยู่ไหม
มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
เออขึ้นอีกทางขึ้นอีกทาง
นั่นตรงทางนู้นตรงขึ้นทางนู้นก็ได้
เฮ้ย ทำไมขับรถคันนี้แล้วเหนื่อยจัง
ฮัลโหล
หายไปไหนแล้ววะ
อยู่ไหนอะ
วนอยู่แถวนี้แหละดูจากทรง
อยู่ข้างในบอสบอกอยู่ข้างในโดนเสือจับไปแล้ว โดนโรงไฟฟ้าครับ <laughs> ไหนโรงไฟฟ้าไหนอะ
เสือเสือ
จอดจอดครับจอด เลยแล้วเลยแล้วเขาบอก
ただいま留守にしています。
เป็นท่าที่มันเหนื่อยจริงๆ
メッセージをお願いします。
เออ
เสือได้ยินไหมเสือได้ยินแล้วตอบด้วยครับ
เลยนี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังข้างในข้างในเนี้ยข้างในทางด้านซ้ายอ่ะ นี่ข้างในนี่เออ
ตรงมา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 
และตรงมาตรงมา
เบรกเบรกเบรก
อยู่ไหนอ่ะ
มาอุ้มกูทีนึงมาอุ้มกูทีนึง
อยู่ไหนอ่ะ
ไหนอะ
โอเค
ไป
อย่ามาอีกแล้วตรงเนี้ย
ไม่ประเด็นคือเราหนีมาไกลแล้วน้ำมันอะตามมายังไงก่อนเสือเนี่ย
เสือมันมีบิงอะเมื่อกี้เขาวิ่งแบบปุบปับปุบปับเลยอะ
ตอนนี้ ตอนนี้มันไม่กินด้วยนะมันคาบไปด้วยนะแสดงว่ามันอิ่มแล้ว
มันอิ่มแล้วมันกินไปหลายตัวแล้วอ่ะ
กินไปเยอะ
หายาใหม่กันดีกว่า
กระเป๋าเลย
บางแบบ
หนูก็ได้ลงไงแต่ว่าหนูดันดูด้วย
ไอ้มันมาแล้วเสือมาเสียงแควมาแล้ว
ฮะฮะ
เสียงแควมาแล้ว
ไหนอะ ไหนอะ
เนี่ยได้ยินมา
เออได้ยินได้ยิน
หลอนหรือเปล่า
รอ
ไม่
ได้ยิน
ลืม
หลอนไม่หลอนมา
ได้ยิน
หลอนแหละคิดเยอะ
แล้ว
เนี่ยกล้วยเล่าให้พี่เลมกับบอลกับพี่ปกป้องฟังหน่อย กล้วยโดนกระชากตกรถเลย
ฮะ ใช่หนูขับรถอยู่กลางถนนน่ะแล้วหนูก็เด้งลงข้างรถแล้วเสือก็ปิ๊งมาอยู่ข้างๆ
เสืองับไป
ไม่ใช่ละ
แล้วมาขอถ่ายรูป
กินเหรอ
โดนเสือเตะ
นี่แล้
ใช้พลังจิตเตะออกไปหรือเปล่าเฮ้ยเขาอุ้มศพ
วพอหนูเข้ารถอีกเสือก็ดึงหนูลงมาอีกพอหนูเข้ารถอีกเสือก็ดึงหนูลงมาอีก
เฮ้ยเนี่ยได้ยินเสียงเสืออยู่นะตอนเนี้ย
เนี่ยเสือ
เนี่ยหนูโดนทั้งคู่เลยโดนดึงลงทั้งสองฝั่งเลยทั้งคนขับคนนั่งอ่ะ
เอาเลยเดี๋ยวเอาของไปให้
<laughs>
บอกแล้ว
นั่นได้ยินเสียงจริงด้วยได้ยินเสียง
เสืออาละวาด
หนูว่าเสือตัวเนี้ยไม่ธรรมดาบอกเลย
เมื่อกี้เสืออุ้มพี่ด้วยอ่ะ
เอออาจจะข้างหน้าอาจจะมีป้ายนายกติดอยู่อ่ะ
เออเห็นแบบชื่อเสืออะไรเงี้ย
เออชื่อเสืออาจจะเสือชื่อโคอ่ะเสือชื่อยูริอย่างเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมอยู่ดีรถมันปิดเองอะ
เอ้ยเสือมา
เอาอีกแล้ว
มันเอาเสือ
เอาอีกแล้ว ไม่ต้องเอาเจเจไปด้วยเอาเจเจไปด้วย
ขึ้นมาขึ้นมา
โคตรไวเลยอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้ปกป้องดูดิ
ลงขวา
มึงเห็นไหมจอร์จออสการ์โชควินเทอร์เฟล
ขวาขวานู้นข้างหลังไม่ใช่หรอ
ขวา
อะเห็นปะ
หลัง
นู่น
แล้วเสือวิ่งอย่างไว
มันชนมันไม่ได้ชนไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน
นัดว่าไม่ครับ
ดูเหลี่ยมไปดักหน้า
ดูดิดูการจุกดิ
ดักหน้า รู้ข่าวรู้ รถ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง
วิ่งติดซอก
เสือติดเสือติด
ติดแล้วมันติดแล้วมัน
ติดซอก
เสือติด
ติดแล้ว
ติดซอกก็ไม่ติด
ยิงมันพี่เล็กยิงมันโดนไอ้กล้วย
เราลงมาช่วยเราลงมาช่วยเราลงมาช่วย
อุ้มน้องได้ไหมอุ้มน้องได้ไหม
ลงรถไม่ได้เอ้า
ลงไปก็โดนไก่โดนกัดปะเนี่ย
ว้าหนูอยู่ใต้รถอ่ะ
ขึ้นมากล้วยขึ้นมา
ขึ้นรถมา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  ขึ้นรถมา
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
ขึ้นเร็วกล้วยขึ้นรถ กระโดดกระโดด
กล้วยขึ้นรถกล้วยขึ้นรถ เสือมันกระโดดไม่ได้ขังเสือไปอย่างเงี้ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
เสือมันกระโดดสูงไม่ได้
เสือมันกระโดดไม่ได้ เสือมันกระโดดไม่ได้
เสือ
เฮ้ยมันขู่มันขู่
วายเสือติด
ทำอะไรซะ
เสือติดว้าย
เหมือนลูกแมวเลย
เมียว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 
ถ่ายรูปหน่อยดิเสือติดลมมาเสือติดซอกฮะ
เมียว
เสือบื้อเหรอ
พาลงไปด้วย
ฉันต้องเช็คท่าก่อน
ออกไม่ได้จริงด้วยเนี่ยโดนขังยาวเลยเนี่ย
ลุงเป็นหนูอ่ะ
เสือมันกระโดดไม่ได้ไง
เป็นหนูอ่ะ หนูแบบ หายตัวแล้วก็ไปโผล่ข้างหลังได้เอาจริงถ้าเป็นหนูอ่ะ
เอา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 แล้วหลักลงมาอยู่กับเสือ เอาแล้วเสืออุ้ม
เสืออุ้มผิด
พี่เลมออกมาแล้วพี่เลม
แล้วพี่เทมลงมาได้ไงอะ
เสือเอามา
เสืออุ้ม
เสือข้าวลง
ขึ้นรถเร็ว
ถ้าเราออกแต่เสือตามเนี่ยเอ้ยเอาเสือ
อะไรเสือขึ้นรถ
เฮ้ยเสือมันขึ้นมา
ขึ้นรถ
ไงเสือขึ้นรถ
ได้ อะไรวะ เอ้า เอ้า
เสือไปเที่ยว
ขึ้นรถ
สภาพ
เปลี่ยนที่นั่งได้ด้วย
เสือออกมาแล้ว
ระวังแล้วมันงาบแน่มันงาบคนแน่
โอ้ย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 เอาตาย
เอาตาย
ขึ้นมาดูข้างบนเร็ว
เสือมันคลั่งแล้วมันคลั่งเสือมันคลั่ง
ขึ้นมาดูข้างบนเร็วพี่เจ มันขึ้นมาไม่ได้ขึ้นมาไม่ได้ข้างบนเนี้ย
เสือมันโดดสูงไม่ได้
เสือคลั่ง
หนู
ไอ้โอ้ยเสือโง่พานะ
ในแถแนะ
หานะ
พี่จะลงไปสู้กับเสือเอง ไอ้เสือปนด้วย
โอ้ยเสือมีไม้ด้วยอ่ะ โอ้ยเสือปล้นด้วยอ่ะเสือปล้นด้วยอ่ะ
บอสระวัง
เสือก้อนหมดอ่ะ
แล้วเสือมุดลมโชว์ไปดิ เสือมุดลมโชว์เลย
ไม่แล้วทำไมเสือประเด็นเสือมีไม้บวกห้าด้วยดูดิ
และในตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการแข่งขันระหว่างเสือกับบอสเจียวแห่งพฤษภา การแข่งขันจบลงแล้วนะคะชัยชนะได้แก่เสือนั่นเองยาฮู สภาพ
โอ้ยแล้วจะไปยังไงเนี่ย
<laughs> เสือถือไม้อย่างตึงอะ
เจก็มีไม้ไม่เหรอเราสองคนอ่ะไปจัดการ
พี่เอพี่เอพี่เอพี่เลมขึ้นมาแล้วเสือเปิดก้อนหมดแล้ว
เสือเป็นบอลด้วย
เสือปล้นได้ด้วยเฉยอ่ะเสือปล้นหมดตัวเลย
มันไปไหนแล้วอ่ะ มันมาอุ้มด้วยนะ
ลงไม่ได้เหรอ
อะไรวะ ไม่ลงไม่ลง
เป็นไงบ้างครับทุกท่าน
ไปแล้วตอนนี้ขึ้นได้ตอนนี้ขึ้นได้ไปเร็วขึ้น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 
สนดิ
กล้วย
กล้วยมาแล้วกล้วยต้องขึ้นอีกฝั่งต้องขึ้นฝั่งเจ๊
ไอ้เดี๋ยวรถหลุดรถหลุด
โอเคโอเค
แล้วหมออะรอหมอไหม
คือตอนเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวเราหมอกกับห้องอื่นก็ได้
เสือไปตรงนั้นและไปหายตัวและเรียบร้อย